นะฮะกดอีกครั้งหนึ่งกดเท่าเดิม อยากรู้ว่าลงหรือไม่ลง หรือลงช้ากว่าเดิมหรือว่าแข็งแรงมากกว่าเดิมดูครับ อ่ากางแขนนะฮะตึงไว้นะครับ ต้านเหมือนเดิม เต็มที่มือจับน้ำอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ นะเต็มที่ครับ นะฮะ รู้สึกยังไงฮะ
รู้สึกว่า ตัวเองจะแข็งแรงขึ้นนะคะเพราะว่ามีแรงต้านเยอะขึ้นว่าเมื่อกี้รู้สึกว่าแขนมันอ่อนแล้วก็จะโน้มเอียงตามลงไปเลย
แข็งแรงขึ้น
แต่ตอนนี้รู้สึกว่าแข็งแรงขึ้น
อ่า แข็งแรงขึ้นนะครับ
ค่ะ
นะฮะนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับแฟนรายการว่าเพียงจับน้ำแล้วอย่างนี้แหละฮะ ถ้าดื่มน้ำดีอย่างนี้ถ้าเกิดคนที่กำลังเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าคนที่กำลังปวดแข้งปวดขาปวดเข่าคนที่เดินกระเพกกระเพก ถ้าดื่มน้ำอย่างนี้ น้องยุ้ยบอกแฟนรายการหน่อย
จะรู้สึกว่าตัวเองร่างกายจะแข็งแรงขึ้นนะคะ อย่างอาการเมื่อยล้าต่างๆ ก็จะไม่มีเลย รู้สึกว่ากระปรี้กระเป๋ายังไงไม่รู้บอกไม่ถูกเลยค่ะอาจารย์ แฟนรายการท่านไหนที่ชมเราอยู่นะคะ อย่ามัวรีรอนะคะ รีบตัดสินใจค่ะ วันนี้พลังน้ำพลังสเคล่าของเราจะช่วยให้คุณนะคะ มีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นแล้วก็ไม่อ่อนแรงด้วยค่ะ
ครับนี่ฮะเธอยืนยันแล้วครับนะฮะเราทั้งสองคนร่วมกันสื่อสารตรงนี้ กับสิ่งที่ดีๆอย่างนี้ฮะท่านผู้ชมครับนะฮะ แฟนรายการทั่วประเทศนะครับหรือบริษัทห้างร้านใดที่ต้องการจัดนำตู้น้ำหยอดเหรียญเพื่อไปทำเป็นธุรกิจ แฟนรายการที่ติดตามชมรายการตรงนี้อยู่นี่คือรายการมหัศจรรย์พลังสเคล่ากับสองดีเจนะครับเทอมใหม่ เริ่มต้นและทำหน้าที่ตัวแทนกับแฟนรายการทั้งประเทศทั้งหมดว่าวันนี้ น้ำพลังสเคล่าเป็นอย่างไรอย่างที่เธอยืนยันผมเองอยากจะบอกกับแฟนรายการว่านี่คือบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่มากนะครับนี่คือการนำน้ำไปดูแลชีวิตของเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าการได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน อาจารย์พัฒน์ธิตพันธ์และน้องยุ้ยจันจิลาครับจากรายการมหัศจรรย์พลังสเคล่านะครับขอบพระคุณครับ หนึ่งสมองสองพลังวันนี้กับอีกหนึ่งก้าวเพื่อพี่น้องประชาชนตู้น้ำหยอดเหรียญน้ำเพื่อสุขภาพพลังสเคล่าทุกหยดพิสูจน์พลังได้ทันทีน้ำเพื่อสุขภาพพลังสเคล่าเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดได้ผ่านการรับรองโดยองค์การอาหารและยาเลขที่อย หนึ่งศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ หนึ่ง น้ำเพื่อสุขภาพพลังสเคล่าเสริมสุขภาพเสริมธุรกิจด่วนเปิดจองตู้แล้วและต้องการตัวแทนจำหน่ายจังหวัดละหนึ่งท่านทั่วไทยภายในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้สนใจติดต่อเป็นตัวแทนจำหน่ายตามเงื่อนไขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า และ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง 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 สอง เก้า เก้า แปด รับประกันคุณภาพโดยดีเจสิงห์ทองอาจารย์พัฒน์ทิติพันธ์ประคองใจสกุลพลาดไม่ได้โอกาสนี้โอกาสเดียวเท่านั้น นะท่านกำลังติดตามชมรายการตรงนี้อยู่เราเดินทางมาที่นะราชบุรีนะก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งชั่วโมง นะครับแล้วก็มาที่บ้าน นะของคุณพี่ นะพรสุขนะครับนะซึ่งเป็นตู้น้ำหยอดเหรียญนะฮะแล้วก็จะให้ทดสอบว่าน้ำหยอดเหรียญกับน้ำธรรมดาต่างกันอย่างไรนี่คือน้ำธรรมดาครับนะ คล้ายกันมากมือขวาน้ำธรรมดามือซ้ายเป็น น้ำหยอดเหรียญนะครับดูนะครับ ว่ามีพลังมากน้อยขนาดไหนอาจจับ
นี่น้ำธรรมดา
นี่น้ำธรรมดาครับนะฮะทดสอบดูนะครับกางแขนออก ต้านไปนะครับ เต็มที่ครับ น้ำธรรมดาครับท่านผู้ชมครับนะฮะ นะฮะน้ำธรรมดานะครับ นะฮะ น้ำนี้ คือจาก ตู้น้ำหยอดเหรียญเป็นน้ำพลังสเคล่านะครับดูนะครับ นะฮะมีพลังมากน้อยขนาดไหนดูครับ ตึงเหมือนเดิมครับ นี่ฮะ มีพลังขณะที่จับตอนนี้จะให้พี่พรสุขดื่มดื่มแทนพี่น้องประชาชนทั้งประเทศครับ นะฮะอ่าดื่มนะฮะ ดื่มน้ำพลังสเคล่าแล้วนะครับ ดื่มน้ำพลังสเคล่าแล้วนะฮะ นะฮะ ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ดื่มน้ำเข้าไปแล้วน้ำเข้าสู่ร่างกายอย่างรวดเร็วนะฮะมีพลังเร็วขนาดไหนดูครับผมกดเหมือนเดิมท่าเดิมกางแขนออก นะฮะตั้งใจทำนะครับ ดีต้องพิสูจน์ให้ได้ นะครับแต่ที่ครับ ถามพี่ทองสุขหน่อย น้ำธรรมดาที่จับไปแล้วเมื่อกี้นี่น้ำจากบ้านพี่ด้วยนะครับ จับน้ำธรรมดาผมกดลง กับ น้ำ พลังสเคล่า จับ กดไม่ลงและดื่ม ก็กดไม่ลงรู้สึกอย่างไร
รู้สึกดีค่ะ
ดีแปลกกว่าเดิมไหม
มีพลังแปลกกว่าเดิมค่ะ
แปลกกว่าเดิมแล้วทำไมเมื่อกี้ถึงไม่ไม่ล้มอ่ะ
ดื่มน้ำเข้าไปค่ะ
ดื่มน้ำเข้าไปเลยไม่ล้ม
น้ำมีพลังค่ะ
อย่างนี้ชอบไหมฮะ
ชอบค่ะ
ชอบพิสูจน์เลยนะ
ค่ะ
พิสูจน์ว่าน้ำพลังสเคล่ามีพลังจริง นะฮะพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับ
ค่ะ
คนเฒ่าคนแก่ปวดเมื่อยปวดหลังปวดเอว มาดื่มน้ำเนี่ย นะเพราะฉะนั้นพี่น้องที่ติดตามชมรายการเราอยู่พี่น้องที่อยู่ราชบุรีนะครับ ที่อยู่ตำบล
พงสวาย
พงสวายนะครับและก็บริเวณใกล้เคียง อยู่เพชรบุรีก็มาเอาได้ครับผ่านมาที่นี่ปั๊บแวะมาโทรเดี๋ยวเบอร์โทร ของคุณ พี่พรสุขนี่เดี๋ยวจะบอกนะครับเป็นเบอร์อะไรนะครับถ้าเขาบอกก็
ยินดีรับใช้ค่ะ
ยินดีบอกเบอร์เขาหน่อยไหมฮะ เบอร์อะไรครับเบอร์ศูนย์
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
ห้าศูนย์สี่
ห้าศูนย์สี่
เก้าสามสี่หนึ่งค่ะ
เก้าสามสี่หนึ่ง
ค่ะ
นะฮะ ทราบเลยนะครับ นี่คือพลังสเคล่านี่คือน้ำพลังสเคล่านะครับนะซึ่งได้รับมาตรฐานการรับรองจากอย.เรียบร้อยนะครับชอบไหมครับพี่น้องครับถ้าชอบตามมา เบอร์โทรเบอร์นี้ให้คำตอบกับท่านครับ หนึ่งสมองสองพลังวันนี้กับอีกหนึ่งก้าวเพื่อพี่น้องประชาชนตู้น้ำหยอดเหรียญน้ำเพื่อสุขภาพพลังสเคล่าทุกหยดพิสูจน์พลังได้ทันทีน้ำเพื่อสุขภาพพลังสเคล่าเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดได้ผ่านการรับรองโดยองค์การอาหารและยาเลขที่อย หนึ่งศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ หนึ่งน้ำเพื่อสุขภาพพลังสเคล่าเสริมสุขภาพเสริมธุรกิจด่วนเปิดจองตู้แล้วและต้องการตัวแทนจำหน่ายจังหวัดละหนึ่งท่านทั่วไทยภายในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้สนใจติดต่อเป็นตัวแทนจำหน่ายตามเงื่อนไขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า และ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง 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 สอง เก้า เก้า แปด รับประกันคุณภาพโดยดีเจสิงห์ทองอาจารย์พัฒน์ทิติพันธ์ประคองใจสกุลพลาดไม่ได้โอกาสนี้โอกาสเดียวเท่านั้น มหัศจรรย์พลังสเคล่า มหัศจรรย์เหรียญแพลตินัมเสื้อแพลตินัมเหรียญประดับเพชร wristband และสร้อยสเคล่า ท่านผู้ชมครับทนไม่ไหวฮะใหญ่แค่ไหนก็ทนไม่ไหวคล้องเหรียญแล้วแข็งแรง ท่านผู้ชมครับ ถ้าสิ่งเหล่านี้พิสูจน์ได้เห็นอย่างนี้ตัวต่อตัวอย่างนี้พี่น้องครับ
ก็รู้สึกว่าตอนแรกนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ใส่เหรียญนะเหมือนมันมันไม่มีแรงต้าน
อ่า มันไม่มีแรงต้าน
นะครับมันไม่มีแรงต้าน
แล้วพอใส่เหรียญเข้าไปแล้ว
รู้สึกว่าเราฝืนได้
เราฝืนได้
มันเรามี อยู่ดีเราก็มีแรงมาเออเราสามารถต้านทานแรงที่อาจารย์กดกดลงมาบนบนแขนเราเนี่ยได้นะครับ
มีแรง ต้านได้ ครับ มหัศจรรย์เหรียญแพลตินัมเสื้อแพลตินัมเหรียญประดับเพชร wristband และสร้อยสเคล่ามีประโยชน์คือช่วยปรับระบบเลือดเพิ่มออกซิเจนเข้าสู่กระแสเลือดระบบเลือดไหลเวียนดีช่วยเผาผลาญอาหารเพิ่มพลังเข้าสู่ร่างกายคลายปวดเมื่อยทั่วเรือนร่าง ผมกำลังจะบอกท่านผู้ชมตรงนี้ครับว่าท่านที่มีอาการปวดเมื่อยปวดข้อปวดเข่าปวดหลังปวดเอวปวดตามเนื้อตามตัวหรือคนที่ไม่ค่อยจะสบายเท่าไหร่นะฮะเวลาเขาเอาสิ่งเหล่านี้เข้าไปมันเกิดพลังเกิดแรงต้านนะฮะระบบเลือดไหลหมุนเวียนดีทำอะไรก็สะดวกสบายนะครับเพราะฉะนั้นแฟนรายการที่ชมรายการตรงนี้อยู่โดยเฉพาะคนเจ็บไข้ได้ป่วยคนที่มีปัญหาเรื่องของพลังคนเฒ่าคนแก่ วันนี้กับโปรโมชั่นสุดพิเศษ หนึ่งเหรียญแพลตินัมหนึ่งเสื้อแพลตินัมหนึ่งเหรียญประดับเพชรหนึ่ง wristband หนึ่งสร้อยสเคล่าจากราคาขายปลีก เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทลดเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมค่าจัดส่งทั่วประเทศ สองร้อย บาทด่วนมีจำนวนจำกัดติดต่อเบอร์คอลเซ็นเตอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า หนึ่ง ห้า เก้า อาจารย์พัฒน์ทิติพันธ์รับประกันคุณภาพ